สวัสดีครับผู้ชมนะครับอ่านี่ผมกำลังเติมน้ำอยู่นะครับผู้ชมนะครับลูกนี้ ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับผู้ชมลูกผมยืนอยู่นี่นะครับ ผมเอาน้ำไปเติมบ่อได้ก็ท็อปแล้วนะครับผู้ชมนะครับนี่คือนี่คือระบบถ่ายน้ำของผมนะครับผู้ชมนะครับ ผมจะถ่ายน้ำครั้งเดียวนี่นะครับครั้งเดียวของผมนี่คือได้ทั้งสองบ่อนะครับนะครับผู้ชมนะครับ ได้ทั้งสองบ่อนะครับผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูเลยนะครับ ด้านนี้ผมเติมน้ำเข้ามาอยู่นะครับผู้ชมนะครับ ผมเติมน้ำเข้ามาลูกนี้นะครับผู้ชมนะครับ ให้ผู้ชมเห็นเนาะไกลๆนี่นะครับ อ่านี่เครื่องตีน้ำก็ยังตีน้ำอยู่นะครับน้ำนี่แค่หัวเข่าเองนะครับผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ กลางบ่ออยู่นะครับผู้ชมน้ำแค่หัวเข่านะครับนะครับ อ่ะให้ผู้ชมเห็นนี่เนาะนะครับ ก็นี่ผมก็ยังตีน้ำอยู่นะครับผู้ชมแล้วก็ผมก็จะเอาปูนมาหว่านนะครับผู้ชมนะครับ ก็แคลเซียมคลอไรด์กับแมกนีเซียมเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะครับผู้ชมนะครับ ต่อไปผมก็จะเอาปูนมาหว่านนะครับผู้ชมเพื่อ ให้กุ้งลอกคราบแล้วเปลือกแข็งนะครับผู้ชมนี่คือผมถ่ายน้ำ กุ้งบ่อนี้ผมปล่อยไว้สามแสนห้าหมื่นตัวนะครับผู้ชมกุ้งกำกามนะครับผู้ชมดูกุ้งกำกามนะครับนะครับ บ้านผมเขาเรียกว่ากุ้งรุ่นนะครับผู้ชมนะครับ ก็ นี่นะครับได้เดือนหนึ่งผมก็จะถ่ายน้ำหนึ่งครั้งนะครับผู้ชมนะครับ ก็ถ้าสองเดือนผมก็จะถ่ายสองครั้งผมเลี้ยงระบบถ่ายน้ำนะครับผู้ชมนะครับ ให้ผู้ชมเห็นนะครับ อ่ะ ก็นี่ผมเลี้ยงระบบถ่ายน้ำอยู่นะครับผู้ชมนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยผมก็เอาจะเอาปูนมาหว่านนะผู้ชมนะครับผู้ชมนะครับ พอฝนตกเพิ่งหยุดไปนะครับผู้ชมนะครับฝนตกแรงแรงมากเลยนะครับ ก็คือผมจะถ่ายน้ำครั้งเดียวนี่สองบ่อพร้อมกันนะครับผู้ชมนะครับ เอากุ้งชำนะครับที่ผมยืนอยู่บ่อลูกนี้นะครับผู้ชมไปใส่อีกลูกหนึ่งนะครับ ครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปูนแคลเซียมกับแมกนีเซียมกันเลยนะครับผู้ชมนะครับ ครับผู้ชมก็นี่นะครับผู้ชมผมจะ หว่านแคลเซียมคลอไรด์ก็เป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมผู้ชมเห็นไหมน่าจะเห็นชัดนะครับ นี่นะครับนี่คือแคลเซียมคลอไรด์นะครับผู้ชมนะครับ แคลเซียมคลอไรด์กับแมกนีเซียมเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับผู้ชมนะครับ ผมจะหว่านแคลเซียมคลอไรด์นี่ประมาณสองกระสอบนะครับผู้ชมนะครับสองกระสอบแล้วก็ เอ่อเป็นโดโลไมต์นะครับผู้ชมโดโลไมต์สามกระสอบนะครับผู้ชมแล้วก็ แคลเซียมนะครับแคลเซียมห้าร้อยเมตรโดโลไมต์ห้าร้อยเมตรนะครับผู้ชมอย่างละสามกระสอบนะครับนะครับ อ่ะนี่ก็ ผมก็เติมน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะท่ออยู่นู่นนะครับผู้ชมนะครับ ก็กำลังเติมน้ำขึ้นมาอยู่นะครับผู้ชมเพราะว่าน้ำลูกนี้ผมเอามาใส่บ่อหน้ากระต๊อบหมดแล้วนะครับผู้ชมนะครับ อันนี้มีกุ้งอยู่นะครับมีกุ้งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะยกยอให้ดูนะครับผู้ชมนะครับ ดูที่ครับว่าเขาจะเข้ายอไหมนะครับผู้ชมวันนี้ฝนตกแรงนะครับผู้ชมนะครับ วันนี้ฝนฝนตกแรงครับ ก็ กุ้งประมาณหนึ่งเดือนนะครับผู้ชมเกือบเดือนแล้วนะครับผู้ชมยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวันก็ตีสักเดือนนะครับผู้ชมนะครับ นะก็ อาหารหมดก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมให้ผู้ชมดูนะครับว่า กุ้งมันเริ่มโตขึ้นหรือยังนะครับผู้ชม ก็วันนี้ก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับผู้ชมนะครับก็มีอยู่ สองสามตัวนะครับผู้ชมเนี่ยนะครับผู้ชม นะครับผู้ชมอาจจะเห็นเนาะนะครับ ก็อาหารก็เหลือนะครับปูก็เหลือมีตัวหนึ่งนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็ถ้าอาหารหมดหรืออาหารน้อยเขาจะไม่เข้านะครับผู้ชมหรือลดน้ำนี่ มันจะลงไปอยู่ที่น้ำลึกนะครับผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ คือที่บ่อผมนี่น้ำจะเป็นสีนี้นะครับผู้ชมนะครับผมถ่ายน้ำไปแล้วนี่ น้ำจะเป็นสีนี้นะครับนะครับ ก็ แคลเซียมกับ แคลเซียมห้าร้อยเมตรกับ โดโลไมต์นะครับผู้ชมผมจะหว่านไม่ให้ดินเปรี้ยวนะครับไม่ให้ไม่ให้น้ำเปรี้ยวนะครับผู้ชมนะครับ เพราะว่าน้ำเอามาจากข้างนอกนู่นนะครับผู้ชมจากหลอดน้ำนะครับ น้ำตรงนู้นนะครับผู้ชมนะครับ ที่ท่อวิ่งเข้ามานะครับผู้ชม ก็เป็นน้ำฝนนะครับผู้ชมนะครับน้ำฝนก็มันก็จะเปรี้ยวนะครับผู้ชมน้ำเปรี้ยวนะครับ นะครับเป็นน้ำฝนไม่ไม่ใช่น้ำของเขื่อนเขื่อนศรียัดนะครับผู้ชมนะครับ อ่ะให้เห็นเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เห็นเรื่อยๆนะครับผู้ชมนะครับ ครับสวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ